แล้วมีคนนะเนี่ย
เอ้ย
เราจะปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย
ดาวหนึ่งพี่
สวย เล่นเหมือนที่พี่สอน
<laughs>
มีอีก
เฮ้ยไอ้แป้นนี่มันทัตสึโยะ
ไป
ดาวสองพี่
สวย เดี๋ยวพี่ฟาร์มรอยิงกันไปเลย เดี๋ยวพี่ฟาร์มรอ
โอ้โห สุดยอด เอ้ย เกือบโดนผู้หญิงยิงตาย
ใช่
เฮ้ย ใครมันขับรถผ่านวะน่ะ เฮ้ย ทำไมรถมันไม่ล็อกวะเดี๋ยวนี้
อืม
ผมมาแล้วเพื่อน หมดตี้ โอ้โห แบบมาปิดฉากแบบหล่อๆเลย
หมด
ครับ
เฮ้ย
ของแท้ว่ะ
มันไหวแบบว่าฝั่งตรงข้ามอะ
จริง มันมีปืนหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ
จริง ไม่เห็นมีใครเอาลงเลยนะ
เอ๊ะ จะกลับมาทำทีมไหม ทำครับผม ผมเป็นโค้ชนะฮะ มีเวลาว่างแล้วตอนนี้ ไปไหนดี เคลียร์ฝั่งซ้ายดีกว่า เฮ้ย มี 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 บ้านส้ม
แมวแมว
บ้านส้ม บ้านส้ม หน้าพี่ วิ่งออกมาแล้ว ปั๊มน้ำมัน
ไป
สวย ใครไม่ยิงผมวะ อ๋อ บนสะพานตัวหนึ่ง สวยงาม ชื่อไฟ เพื่อนดาว เพื่อนดาวทีม ทีมผมปิดไมค์หมด โอ้ สามตัวเต็มเลย โดนร้อยห้าสิบตัวหนึ่ง โดนร้อยหนึ่งตัวหนึ่ง อุ้ยมันสวน เด็กมันสวน เฮ้ย ไอ้วอลยิ่งไม่มีอยู่ด้วย ชิบหายแล้วไง งานหยาบแล้ว อุ้ยเกือบดาว ยิง อาร์ พี จี แล้วมันหนีเหรอ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
Double kill.
ซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ดาวสอง ดาวสอง
Triple kill.
ไปอีกตัวหนึ่ง สวยน้อง มา ไม่ทำให้ผิดหวัง นี่อุปกรณ์ของพี่ เปลี่ยนชื่อ TikTok เมื่อเปลี่ยนเมื่อตอนหลังลงสตรีมเมื่อตอนบ่ายนะ มันอยู่ไหนวะน้อง อ๋อมันอยู่บนหัวเหรอขึ้นยังไงวะ
ไปตรงนั้น
เย็นดูน้องหน่อยเย็น โอ้โหมันตายอ่ะ อุ้ยแดงแดงสีผู <laughs> ฝากเคาะหัวใจให้ด้วยนะครับเอ้ยมันวิ่งอยู่ โอ้หัวนัดละสามสิบเองเหรออัดตัวดีกว่าจริง ไอ้วอลฟ้าอีกตัวหนึ่งนะ วิ่งแล้วดาว เหมือนผมคุยคนเดียวตอนเนี้ยเอ้ยใครแม่งร้านผมอ่ะ ถ้าผมยิงดาวแล้วทำไมไม่ได้คิวอ่ะ ตอนนี้เหมือนผมคุยคนเดียวไม่บั๊กหรืออะไร เอ้ยพี่มาแล้วกดแดชสองอันเลย โอ้ไม่ทันว่ะน้อง
Unstoppable!
ไปตรงนั้น
สวยวัยรุ่น
Rampage!
โอ้เก็บของไม่ได้
Team Wipeout.
เอออะไรเนี่ยทีมทีมผมไปไหนหมด ไม่ได้เล่นนานมันชุบยังไงวะเกมเนี้ย มันเออต้องไปตู้ตู้ม่วงใช่ไหม ขวามีตัวด้วยชิบหายแล้ว พันยาก่อนพันยาก่อน กดวิ่งในน้ำได้ด้วยว่ะของแท้ว่ะ โอ้แดงแดงครับสิบเจ็ดอาร์มดูไว้น้องเขายิงกันยังไงน้องดูไว้น้อง เจ็ดอาร์มผม
Killing spree!
น้องมันชื่ออะไรวะชื่ออาร์มใช่ปะ ผมไปเรียกสิบเจ็ดอาร์มเฉยเลย อ๋อ
Team Wipeout.
โอ้ โหมีแดงแดงเม็ดหนึ่งนะครับผมไม่ได้อัดแค่ตัวนะ เฮ้ยบ้านนี้มีตัว ฮะ เอ้ยน้องดูไว้พี่ไม่ได้ฟุกครับน้องดูไว้น้อง เอาวิ่งไปหาระเบิดอีกเอาเอาเอา นี่โยกมาฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยอย่าลกเอ้ยอย่าลกดิเฮ้ย
Killing spree.
ปิดไอวอลพันยาอย่างงกไอวอลครับน้องดูไว้นักแข่งดูไว้ เฮ้ยอยากลองซองชาร์จว่ะมันเล่นยังไงวะซองชาร์จเนี่ย ไม่ได้แบบจับมานานแล้วซองชาร์จอ่ะ อ่ามันชุบเพื่อนเดี๋ยวผมชุบด้วย เพื่อนช่วยด้วยผมตั้งไอวอลปิดอยู่เพื่อน อุ้ยผมตายผมผมรักทีมไงผมเลยตาย ตึงเหมือนเดิม <laughs> โอ้ไม่ตึงผมกากมากเลย ไม่ผมแบบเห็นเพื่อนศูนย์คิวไงผมเลยแบบต้องชุบมาให้ได้คิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไหนเรามาดูอาร์มนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดหน่อย ปึ๊บเอ้ยเฮ้ยแบ่งเพื่อนคิวหน่อยสวยหนึ่งคิวก็ยังดี ไม่น่าเปลี่ยนปืนจริงอยากลองของไงครับประเด็นอะ อยากลองปืนชาร์จนะครับผม